วัดมหาธาตุวรวิหาร เป็นวัดที่มีมาตั้งแต่ครั้นโบราณ ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างในสมัยใด สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างมาแต่สมัยสุโขทัย ซึ่งมีโบราณสถานโบราณวัตถุตั้งอยู่ใจกลางเมืองเพชร ตามคติโบราณถือว่าเมืองที่มีวัดมหาธาตุสร้างอยู่ใจกลางเมือง เป็นเมืองใหญ่ที่มีความสำคัญ จึงเป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ สิ่งที่น่าสนใจคือ พระปรางค์ห้ายอด สันนิษฐานว่าเดิมเป็นเทวาลัยในสมัยขอม สร้างด้วยศิลาแลง ภายหลังได้ร้างไปและกลายเป็นวัดในพระพุทธศาสนา จึงได้บูรณะขึ้น ปัจจุบันได้มีการก่ออิฐฉาบปูน ประดับตกแต่งด้วยฝีมืออันประณีตประกอบด้วยพระปรางค์องค์ใหญ่สูง 42 เมตร ล้อมรอบด้วยสี่ทิศด้วยปรางค์เล็กสี่องค์ ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ บรรจุในสถูปกไหล่ทอง ในหนึ่งปีทางวัดจะเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะช่วงเทศกาลปีใหม่และสงกรานต์เท่านั้น